สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ ยี่สิบห้า ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กรานาดาเปิดบ้านแพ้ให้กับเบียริลไป หนึ่งสี่ เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากอานาดาจูมาครับยิงแฮตทริก แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากมอยโกเมส ส่วนเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูจากทางลุยส์มิลล่า โอซาซูน่าก็แพ้ให้กับแอตมาดริดไป ศูนย์สาม ทีมเยือนได้สามประตูจากเจาเฟลิก ลุยส์โซเลส แล้วก็อังเคลกอเรีย กาดิสวันนี้เสมอกับเกตาเฟ่ไป หนึ่งหนึ่ง ทีมเยือนทำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากบอค่ามายอรอครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากอาวาโลเนเกรโด แล้วก็เรอัลมาดริดครับวันนี้เอาชนะอาราเบสไป สามศูนย์ จากมาโกเซซิโอ วินิซิอุสจูเนียร์ แล้วก็คาริมเบนเซม่า นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ อันดับหนึ่งยังเป็นเรอัลมาดริดที่เก็บไป ห้าสิบเจ็ด อันดับสองเซบีย่า ห้าสิบ อันดับสามเรเบติสมี สี่สิบสาม อันดับสี่แอตมาดริด สี่สิบสอง อันดับห้ากับหกเป็นบีริลกับบาร์เซโลนาเก็บไปทีมละ สามสิบเก้า อันดับเจ็ดโซซิดัด สามสิบแปด อันดับแปดบิลบามี สามสิบสี่ อันดับเก้าโอซาซูน่า สามสิบสอง อันดับสิบกับสิบเอ็ดเป็นเซลตาบิโกแล้วก็ไรโยบาเยกาโนที่มีทีมละสามสิบเอ็ดนะฮะ อันดับสิบสองบาเลนเซีย สามสิบ อันดับสิบสามเอลเช่มี ยี่สิบเก้า อันดับสิบสี่เอสปันยอน ยี่สิบแปด อันดับสิบห้ากับสิบหกเป็นเกตาเฟ่แล้วก็ทางมายอร์กาที่มีทีมละ ยี่สิบหก อันดับสิบเจ็ดแกนาดา ยี่สิบสี่ ในขณะที่โซนตกชั้นครับ อันดับสิบแปด แล้วก็สิบเก้าเป็นกาดิสกับอาราเบสเก็บไปทีมละ ยี่สิบ แล้วก็อันดับสุดท้ายเลบันเต้มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป สิบแปด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีเอสปันยอนเปิดบ้านเจอเซบีย่า บาเลนเซียพบบาร์เซโลนา เลเบติสเจอมาโยกา แล้วก็คู่ดึกเป็นบิลเบาเจอกับโซเซดัดก็ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วยเกมคืนวันจันทร์ระหว่างเซลตาบิโกพบเลบันเต้